อ่าในช่วงนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านปรเมศนิ่มมานะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปนี้อยู่อบตครับผมนะครับวันเด็กแห่งชาติครับผม
ให้เกียรติมอบของรางวัล
วันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมตำบลห้วยโจด บรรยากาศคึกคืนครับผมคนหลายหลาย กิจการเพิ่งจะเริ่มครับผม ติดตามชมน้องกันครับ
พิเศษให้กับผู้ใหญ่ใจดีอ่ามามอบรางวัลพิเศษเนาะ ทีนี้มีไหมคะก็เรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้ยคนน้อยนะคนน้อยนะ <laughs> โอ้ตุ๊กตาตุ๊กตา ไอ้ว่าตุ๊กตาน้อยครับ
ได้เลยค่ะ
วันเด็กแห่งชาติครับผมวันนี้คือคืนค่าขนาด
ขอบคุณค่าสวยๆนะคะ อ่าขอบคุณค่าก่อนแล้วก็รับรางวัล อันเพิ่งล่มหนาวเทบันเน
แห่งสวยมากแห่งหนาวได้บัดนี้
เออสวยมากจังเลยต้องหนาวเทบันเนแต่ อ่าสนุก
ไม่ร้อนนะคะ
ไม่ร้อนค่ะน้องๆก็จะสนุกในการทำการแสดงนะคะแล้วก็สนุกในการวิ่งเล่นสนุกในการร่วมกิจกรรมกับซุ้มกิจกรรมของเราด้วยนะคะเพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะคะเอาบพ่อได้นี่เบิ้งส้ม
ตอนแรกออกมาหนึ่งใบใหญ่แม่นบอกว่าแมนของรางวัลเท่าไหร่สิเต็มกระสอบบัดนี้
จ้า อ่าชุดการแสดงต่อไปนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการแสดงของโรงเรียนบ้านนาฝายนะคะยายแล่มพาเพลินนะคะก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านปรเมศนิ่มมานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศิลาโป่งคำนะคะที่ให้เกียรติมอบของรางวัลกับชุดการแสดง
มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะรพสตโนนสังขนมหกแพ็คใหญ่ค่ะร้านสุภกรการเกษตรขนมหกแพ็คเงินเคนบ้านเป้าขนมสามแพ็ครพสตห้วยโจดขนมหกแพ็คโรงเรียนศิลาโป่งคำขนมสิบสิบแพ็คเงินหนึ่งเงินห้าร้อยบาทร้านโชคอำนวยชูซูชิบ้านนาฝายเงิน หนึ่งพัน บาทร้านนโมบ้านโคกสะอาดเงินสองร้อยบาทแม่วิไลอัญชศรีบ้านโป่งแคขนมสามแพ็คเด็กชายมาวินวาสิงหนบ้านโศกเซี่ยวขนมหนึ่งแพ็คและท่านสบต นิชนาถนรจินหมู่หกขนมสองแพ็คใหญ่ค่ะ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงของน้องๆนะคะจากโรงเรียนบ้านนาฝายนะคะอำนวยการแสดงโดยท่านวิเชียรสมบูรณ์พวงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาฝายนะคะ อันหลายยิ่งก็นี่
ร้อยกว่าชีวิตอีกแล้วใช่ไหมคะ อ่ะตอนนี้น้องๆกำลังเล็งเล็งหมูเด้งด้านบนเวทีอยู่นะคะ
สนใจรางวัลข้างหลังผู้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใจ
เวที สิบห้อง วันนี้คุณครูโรงเรียนบ้านนาฝายก็จัดเต็มมานะคะ
มาในชุด คุณครูนักศึกษาน่ารักมากเลยนะคะ
โอ้ยถามว่าไหวเลยเด้นักแสดง ถามเพลงว่าไหวเลยเด้ ดีๆนะลูกอย่าตกเวทีนะคะ
ถอยหลังที่หนีลงไปแล้วเด้คุณครู
อ่ะไปเต้นก่อนนะคะเอออุ้ยว่าให้ได้เต้นก็อยากได้รางวัลแล้วเว้ย อ่าเพลงเราพร้อมหรือยังคะ
ชุดการแสดงชุดนี้ท้าลมหนาวมากเลยนะคะ
โอ้ยหนาวแทน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพลงขึ้นเดี๋ยวก็ร้อน
มาในชุดสายเดี่ยวเลยนะคะ
เดี๋ยวเพลงขึ้นเดี๋ยวก็ร้อนเองค่ะ หนาวซ้ำนี่ไม่ใช่ปัญหาของแดนเซอร์
แดนเซอร์ชอบนะคะเหงื่อจะได้ไม่ออกนะคะ
อ่าเหงื่อจะได้ไม่ออกจะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่ร้อนนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เจ็บตรงนี้จบลงไปแล้วนะคะ
ศูนย์เด็กตรงข้ามเวทีเต็นท์ที่เป็นผ้าขาวม้าผูก
ต่อแถวครับผมก็แถวรับอาหาร
ตรงข้ามเวทีเลยนะคะคุณแม่ศูนย์บ้านโขเกี้ยวนะคะ
แถวยาวเลยครับผมแถวเนี่ย อาหารของแจกครับผมวันเด็กแห่งชาติครับผม แถวยาวๆไปเบิ่งเพิ่นแจกหยัง
ช่วงนี้นะคะข้าวกล่องของเราก็เหลือเยอะนะคะท่านไหนที่ยังไม่ทานข้าวหรือว่า
โรงเรียนบ้าน โอ้เขากองครับผมเป็นเขากอง
จะเก็บไว้ไปเอาของที่หาโรงทานการแสดงเสร็จก็ได้นะคะตอนนี้ข้าวกล่องเราเหลือเยอะนะคะ
ข้าวกล่องเป็นน้ำครับ
จากแม่สุวรรณและพ่อจัดสร้างนะคะข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องนะคะ
ถ้าพุ่นกับแถวยาวเอื้อนครับผมพี่น้อง วันเด็กปีนี้คึกคืนครับผม
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านสุรเดชโสมาบุตรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมเกี้ยวแสนสุขนะคะที่ให้เกียรติมอบของรางวัลกับชุดการแสดงขอบคุณค่ะ
คึกคืนค่าขนาดครับผม มันท่วมอากาศหนาวครับผมสิบสามองศาครับผมวันนี้ ที่กำลังแจก ทางบนเวทีกำลังแจกรางวัลอยู่ครับผม ทางบนกับแถวยาวครับผม แถวยาวครับผมเด็กๆ เขาคิ้ว เตะบอลครับผมเขาคิ้วเตะบอลเตะบอลรับรางวัลครับ
พร้อมแล้วนะคะก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ
เออ
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
อืม ได้รางวัลแล้วได้รางวัลแล้ว เอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีก แน่โอ้ อนาคตทีมชาติครับ โอ้ปันใส่โอ้ อนาคตทีมชาติได้รับรางวัลครับ สามลูกเขาแถวยังเนี่ย เนี่ย วัดบ้านโนนสัง เด็ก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 ของแจกเขาแถวครับผม โอ้ปลาดอก ปลาเป่าครับผม ปลาเป่ารับรางวัลเนี่ย ชึบ กิจกรรมวันเด็กครับผมวันเด็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม นี่คือกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับผม โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายๆที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณในหลายๆสวัสดีครับ